สวัสดีจ้า คลิปนี้จะมาเข้าปกให้ดูอีกแล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะ วางปกให้ครึ่งกลางสาบนะคะ อันนี้คือสาบค่ะ สาบเล็กค่ะ เป็นโปโลสาบธรรมดาค่ะ โปโลสาบธรรมดาจะง่ายกว่าสาบโชว์ค่ะ ผ้ากุ้นเราจะตัด 4 เซนค่ะ อันนี้วิธีเข้าปกจากโพ้งนะคะ เพื่อนๆทำตามได้นะคะ เราจะพับปกให้ครึ่งกลางสาบค่ะ เป็นเสื้อโปโลจ้า กลับออกมาก็จะครึ่งกลางค่ะ ครึ่งกลางสาบ ตัดตรงนี้ออกค่ะ ตรงนี้ออกค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เข้าปกเสร็จเอาไปทับคิ้วแล้วค่อยเอามาตีกรอบตรงนี้ค่ะ มาดูตัวต่อไปค่ะ อันนี้วิธีเข้าปกจากโพ้งค่ะ ส่วนที่เกินเราก็จะโค้งกินออกนะคะ ไอ้ที่กินออกนี่คือส่วนที่เกินค่ะ วางปกให้ครึ่งกลางสาบนะคะ กลับออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยเอาไปทับคิ้ว อันนี้คือทับคิ้วไหล่เสร็จแล้ว เราเอามาเข้าปกค่ะ เข้าปกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทับคิ้วตรงนี้ค่ะ ผ้ากุนเราตัด 4 เซนค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า